ยามว่างก็นั่งแกะหมาก นั่นแน่ อันนี้มารีวิวเครื่องแกะหมากเขาได้ ไหนไหนไหนลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำ
เดี๋ยวสาธิต
สาธิตให้ดูนะ
การแกะ
ประดิษฐ์เองอันนี้ประดิษฐ์เอง
อุ้ยรูปไม่ดี เสียหน้าไหมอะ <laughs> นี่
อันนี้ประดิษฐ์เองประดิษฐ์เอง
ไม่มีเงิน
มีอะไรก็ทำไป
ต้องทำเอง กว่าจะได้แต่ละลูก <laughs> ลำบากจริงๆ
ทำไว้เพื่อคนข้างหลังอีกสองคนอีกสองชีวิต
ลูกเฉา <laughs> มีลูกเฉา ก็จะได้แต่ละลูกละลูก
โลละกี่บาท
50กว่าบาทมั้ง แกะเป็นมืออาชีพ อาชีพตรงไหน
อันนี้ปล่อยน้ำไว้ด้วยนะเนี่ย ว่างหน่อยเดียวก็ยังมาทำงาน สู้ชีวิตจริงๆลำบากยังไงก็ต้องทนเขาบอกความจนมันสิน่ากลัว
บอกไว้ก่อนไม่มีสคริปต์นะครับนึกจะพูดอะไรก็พูดกันเนี่ย
ด้นกันสดเลยครับ
ไม่มีการเตรียมตัวครับ
จะตาย ทุลักทุเล
ไม่ดีลูกนี้ สนใจไม่ต้องติดต่อนะครับไม่รับทำครับ
อะไรเครื่องแกะหมากใช่ไหม
ใช่ โฆษณาในโทรศัพท์อีกเครื่อง
จะให้มั้งว่าแบบนี้ค่าโฆษณาเนี่ย
<laughs> โฆษณาอะไรอยู่วะ เปลือกติด
ไม่เอาปากแทะอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่
ไม่ใช่กระรอกไม่ใช่หนู
ใช่ ใช่
นี่พม่ามาเจอนี่โดดใส่เลยนะเนี่ยหมากเนี่ย
เราเคี้ยวไม่ไหวหรอก
อ๋อ <laughs> ฝันล่วง
หมากแก่ ไม่ร่อนครับ ติดลำบาก
ข่าวนั้นก็ ข่าวนั้นอะไรเชียร์หรือด่า
ด่า
อ้าว งั้น
<laughs> เดี๋ยวซวย
ปิดคลิป